สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้จะตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมนะ นะครับ วันนี้เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ วันนี้สีนำโชคดึงดูดการเงินนะครับ และ เสริมดวงชะตาในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น สีเทาดำ ส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วง สีที่เสริมดวงนะครับ แล้วก็เป็น โดดเด่นเรื่องการงานด้วยก็คือสี เขียวนะครับ สีที่อุปถัมภ์คือสีฟ้านะครับ สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดง นะครับผม ส่วนเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ด เลขหก เลขห้า เลขแปด และเลขเก้านะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบ ใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับ อ่าก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับนะขอครูบาอาจารย์จงเปิดดวงเปิดชะตานะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และครูบาอาจารย์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับผมนะใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับได้ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่แห่งการอุปถัมภ์ นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะครับอุปถัมภ์ในเรื่องของงานของคุณทำให้งานของคุณไปได้ดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ เงินที่ติดขัดก็จะมีโอกาสได้รับเงินทองดีๆเข้ามานะครับ สุขภาพนะให้บำรุงร่างกายทานน้ำเยอะๆนะครับออกกำลังกายบ่อยๆความรักคนโสดวันนี้จะมีความรักที่บริสุทธิ์จริงใจเข้ามาแต่เป็นรักต่างวัย คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับนะมีผู้ใหญ่เข้ามา ดูแลนะครับหรือ ถ้ามีความขัดแย้งก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ให้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปาง ถวายเนตรนะครับผมแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระสงฆ์ด้วยก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่อืม เจ็ดดาบกิจการงานของคุณนั้นวันนี้ค่อยๆปรับตัวค่อยๆเคลียร์ในเรื่องของอ่าการทำงานนะครับผมโดยเฉพาะนะครับอะไรที่ ซุกไว้ใต้พรมนะครับหมายถึงงานที่หมักหมมเอาไว้ต้องรีบแก้ไขนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาหนี้สินที่จะตามตัวแต่ว่าวันนี้ นะครับ ถ้าวางแผนดีๆก็จะผ่านไปได้นะสุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของไขข้อนะครับปวดตามข้อกระดูกนะครับ ความรักคนโสดนะวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาพัวพันนะครับ นะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะคิดเยอะคิดมากนะครับนะครับ เพราะว่าคุณไม่ค่อยได้เปิดใจกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปางห้ามญาตินะครับไปทำบุญสังฆทานยาถวายกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะยิ่งดีครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ The Tower กิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะนะครับ ในเรื่องของงานผู้ใหญ่หรือว่านะครับ ในกิจการงานของคุณการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงมากๆอย่าเพิ่งลงนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออก ความรักคนโสดนะครับวันนี้ยังไม่สมหวังความรักนะครับระวังรถไฟชนกันสำหรับคนที่นะมีคนคุยเยอะนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะฮะมักจะเกิดจากการทะเลาะหรือความขัดแย้งวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับ สวดมนต์นะครับนะแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถด้วยก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานนะครับผมจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะจะมีโชคลาภเข้ามาเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ อ่าพวกลาภลอยหรือว่าการค้าการขาย สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้คุณ ยังไม่เปิดใจนะครับและยังสนุกสนานอยู่กับการทำงานอยู่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนะฮะมักจะต้องทำให้คุณอาจจะต้องไป นะครับนั่งคิดหรือทบทวนนะฮะในเรื่องของครอบครัวสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันใหม่ก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรไปขอโชคลาภขอเงินทองจากพระแม่ลักษมีนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The World กิจการงานของคุณนั้นวันนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จงานมาดีโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในสายโซเชียลสายบันเทิงนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การค้าการขายกำไรงามนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้มันออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันเยอะๆนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ดูค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักจะคลี่คลายความรักแฮปปี้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิ นะครับ นำพระไตรจีวรหรือว่านะครับ ย่ามไปถวายพระด้วยก็จะยิ่งดีนะครับผมนะเป็นการเสริมโชคลาภท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ อืมนะฮะ Knight of Wands กิจการงานของคุณนั้นวันนี้ต้องขยันหน่อยนะครับนะ อ่าแล้วก็นะครับการทำงานวันนี้จะประสบความสำเร็จแต่ต้องออกแรง การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้การเงินต้องขยันหน่อยนะครับออกแรงหน่อยถึงจะได้เงินนะครับสุขภาพให้มันดูแลร่างกายออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ถ้าจริงใจก็เปิดใจคุยกันเลยนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นเกิดจากการที่คุณนั้นไม่ค่อยได้ใส่ใจครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องดูแลกันด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็ ไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาตัวของตัวเองได้ได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ แปดเหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของคุณในวันนี้ให้ดีๆนะครับ งานมาดีครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้รู้จักบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ มีการวางแผนก็จะดี สุขภาพนะครับ วันนี้นะให้ระวังอาการปวดตามข้อครับ ความรักคนโสดวันนี้จะมี ความรักดีๆเข้ามา แต่คุณไม่ค่อยได้สนใจนะครับ คนที่มีคู่วันนี้คุณตั้งใจ สร้างฐานะนะครับบางทีก็ต้องรู้จักในการ สื่อสารให้กับคนในครอบครัวด้วยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับ แล้วก็ไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะโชคดีนะครับผม ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็นะใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ